คนไทยกับความเชื่อเรื่องโชคลาภนางกวักกับวิถีชีวิตคนค้าขาย คนไทยมีความผูกพันกับความเชื่อเรื่องโชคลาภและสิริมงคลมาอย่างยาวนาน ซึ่งสะท้อนผ่านการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเครื่องรางของขลังต่างๆ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตและกิจการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่ผู้ประกอบอาชีพค้าขายและธุรกิจต่างๆ หนึ่งในเครื่องรางที่ได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักมากที่สุดก็คือ นางกวักครับ หนึ่ง. ความหมายและที่มาของนางกวัก นางกวักคือรูปปั้นหรือรูปภาพของสตรีไทยในท่ายืนหรือนั่ง ยกมือขวากวักเรียก เหมือนกำลังกวักมือเรียกผู้คนหรือทรัพย์สินให้เข้ามาหา โดยทั่วไปจะแต่งกายด้วยชุดไทยโบราณ สวมเครื่องประดับสวยงาม ที่มาและตำนาน ตำนานเกี่ยวกับนางกวักมีหลากหลาย แต่ที่แพร่หลายที่สุดมักเชื่อมโยงกับเรื่องราวในพุทธประวัติหรือชาดก โดยเล่าว่านางสุภาวดีหรือนางปาวดี ซึ่งเป็นลูกสาวของพ่อค้าแม่ค้าที่ใจบุญ ในยุคของพระศรีวลีอรหันต์ เมื่อพระศรีวลีออกบิณฑบาตและแสดงธรรม นางสุภาวดีได้ฟังธรรมแล้ว เกิดความเลื่อมใส มีความศรัทธาอย่างแรงกล้า และได้รับการประสาทพรจากพระศรีวลี ให้เจริญด้วยลาภสักการะ เมื่อนางสุภาวดีกลับมาช่วยบิดามารดาค้าขาย ก็เกิดความเจริญรุ่งเรือง มีลูกค้าหลั่งไหลเข้ามามากมาย ทำให้กิจการเจริญก้าวหน้าอย่างยิ่ง ด้วยเหตุนี้ นางสุภาวดีจึงได้รับการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่ง และโชคลาภในการค้าขายตั้งแต่นั้นมา สอง. บทบาทและความสำคัญของนางกวักในสังคมไทย นางกวักมิได้เพียงเป็นรูปปั้นประดับร้านค้า แต่มีความสำคัญและบทบาทลึกซึ้งในวิถีชีวิตคนไทย โดยเฉพาะผู้ที่ประกอบอาชีพค้าขายและธุรกิจต่างๆ สัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์และโชคลาภ นางกวักเป็นตัวแทนของความเชื่อที่ว่าจะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนสินค้าและบริการอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้กิจการรุ่งเรือง มีกำไร และนำมาซึ่งความมั่งคั่งทางการเงิน ขวัญกำลังใจและแรงกระตุ้นสำหรับผู้ค้าขาย การมีนางกวักไว้บูชา เป็นการสร้างขวัญกำลังใจที่ดีเยี่ยมทำให้รู้สึกมั่นใจในการทำมาค้าขาย มีความหวังว่าจะมีรายได้เข้ามาเสมอ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในการประกอบอาชีพที่ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอน การเชื่อมโยงกับความดีงามและศีลธรรม แม้จะเป็นเรื่องโชคลาภแต่ตำนานของนางกวักที่เชื่อมโยงกับพระพุทธศาสนาและการทำบุญทำให้ผู้คนเชื่อว่าการบูชานางกวักควรควบคู่ไปกับการประพฤติชอบ การมีคุณธรรม จริยธรรม และการทำบุญทำทาน เพื่อให้ได้มาซึ่งโชคลาภอย่างยั่งยืนและบริสุทธิ์ ส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการค้าขาย นางกวักกลายเป็นสัญลักษณ์ที่